ได้เสริมนะครับ มาเสริมทับอีซีนะครับ ไปสามสิบพอดีโอ้ยพี่น้องมึงมึงมึง
สามสิบพอดี สามสิบสอง
สามสิบสองบ่
เออ
ว้าสามสิบสองบ่นี่
ไปดูกัน
โอ้ยปุ่มบักโลครับร่วมกันนี่มีสองโลครึ่งขึ้นแท้ละพี่น้อง
อ่ะท่านนี้ก็ประเดิมแล้วนะครับ แต้มหนึ่งนะครับ
ถึกใส่ถึกแข
ถึกขา แต้มแรกครับแต้มแรก <coughs>
อืม อืมข้าวหลอกไปแล้วข้าวหลอกไปแล้ว โอ้โหพี่น้อง มาหันเขามารอบหนึ่งเลยนะครับนี่
ไม่ไปถูก
งานว่าเขามาหอดตีนแล้วรอบหนึ่งประมาณเด็กเขาได้ยินเสียงอยู่ ฮะเอ้ย
เอียดครับพี่น้อง
เอบเลยครับบักเอบเลยหนังอึกอึกเลยพี่น้อง โอ้โห เรียบร้อยนะครับพานนี้แก่มือสำเร็จนะครับไม้นี่ เอ้ยมางวดก่อนนี่ ยิ่งบ่ถือนะครับแต่ลูกเขามาเลยได้ยิ่งลูกนะครับ เลยตื่นนะพี่น้องแต่มารอบนี้บ่รอดครับโอ้ยใส่นี่ครับ สูสีครับเจ็ดแปดแปดขีดยังต่ำครับใส่นี่เอ้ยไงครับครับ อ่ะพี่น้องขออนุญาตเก็บครับไป่ะหมานครับหมาน
มาแล้วผม
เนี่ยเรียบร้อยนะครับดังฝีมือสังหารเอ้ย ดังกลายเป็นคนแขนหน่อยไปเลยครับ
ใหญ่ก็ ใหญ่ก็แขน
<laughs> ไงก็แขนครับพี่น้องเอ้ยนี่
ใหญ่ก็แขน
แต้มสามพันนี้นะครับ
มีแปดขีด
เฮ้ย
นี่บอกตัวนี้ว่ายังมือถือ
แม่ครับเอฟเลยพี่น้อง เออ
มีแปดขีดแน่นอนแน่นอน
เอา ส่วนนี้ไอเบนเวลาของเพิ่นเดี๋ยวเที่ยงคืนหมดแล้วครับไอเบนครับเดี๋ยว เอฟ ซี ไอเบน
เอานะครับมาหลุนใส่ของผ้านี้นะครับ ใส่ที่เจ็ดนะครับ แต้มที่เจ็ดนะครับ
เอาไปมือ อันนี้เอาครับโคตร
แต้มที่เจ็ดนะครับ ใส่จุ๋มจิ้มนะครับ
ใส่วาวแต่มาจุ่มจิ้มหยัง
ใส่สวย ใส่สวยนะครับนี่ ขออนุญาตเก็บนะครับ
แต้มที่เจ็ดนะครับ ใส่งามๆนะครับผม บักเอียบบักเอียบ เก็บครับ
นะครับพันนี้ยิ่งแล้วนะครับ โอ้ นี่นะครับ แต้มที่หกแล้วบ่เนี่ยครับหกหรือห้าครับ
แต้มที่หกครับ
แต้มที่หกนะครับของผ้านี้นะครับ
พิกัดตรงไหนครับนี่
ใส่สวยครับ
เข่าเข่าใส่ครับ
กลางหัวเลยนะครับกลางหน้าผากครับ
ขออนุญาตเก็บนะครับขออนุญาตเก็บนะครับแต้มที่หก
เมื่อกี้เมื่อกี้ถ่ายพระท่านนะครับ
ไม่เคยมี
อืม บ่แห้ง
เต็มหัว เต็มหัว
เอาละครับ เอามาเบิ่ง แต้มที่สองนะครับ โอ้ สองดอกแล้วนะครับ เอานะครับเอามาเบิ่งใส่กันนะครับ ใส่แรกจะเป็นยังไงครับ ใส่ที่สองจะเป็นยังไงครับนะครับ จะมีใส่บ่ครับไปดูกัน
นี่นะครับ
โอ้สองแต้มนะครับ
ขออนุญาตเก็บนะครับ
ขออนุญาตเก็บครับ
แต้มที่สิบแล้วก็แต้มที่สิบเอ็ดนะครับ
ขออนุญาตเก็บครับ
อืมยิงคาตีนได้พี่น้องจังหวะนี้ เรียนไม่ได้ดูเกือบทิ้งตีนของ อ๋อจอดหนีพี่น้องมาสองตัวอีกแล้วพี่น้อง โอ้เสียดายแต้มสองเลยพี่น้อง
สามตัว
สามตัว โอ้เด้งมาตุ้งดังตุ้งดังอยู่พี่น้อง เดี๋ยวยิงตัวแรกนะครับโอ้ยขึ้นมาหอตีนะครับแดนดุ้ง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 ไม่ไม่เกือบไม่กัดตีนพี่น้อง อาดฟันนี้เอาช็อตนี้ครับสามแต้ม นี่ มาสาวนี้ครับ โอ้ใส่เดียวกันหมดได้ครับนี่ โอ้ย ฮะโอ้ โอ้ยนึกว่าหนูขั้วเดียวกันพี่น้องสามแต้ม
หัว
ฮะมาครับฮะ
หัวตัวเกือบมันหัวระเบิดตีน
แต้มที่อะไรนี่ผมก่อน
แต้มที่สิบสองครับ
แต้มสี่สิบสอง
สอง เอานะครับภาพนี้ยิ่งเลยครับ เอาถ้ารอหล่นใส่กันนะครับ อ๋อเอามาเบิ่งใส่ของภาพนี้กันนะครับ อ่า
สิบสามครับแต้มสิบสามครับ
ใส่สวยครับ ไม่แน่
สิบสี่ครับ ขออนุญาตเก็บนะครับ ใส่จุ๋มจิ๋ม
ขออนุญาตเก็บครับ
อ๋อพี่น้องทัดจากไอเบนมากหันครับ ผ่านนี่ก็ใส่อีกเครื่องแล้วครับแต่อันที่สิบสี่ครับโอ
สิบ้ห้าครับนี่
ย สิบห้า
ครับ
ขาด มึงพี่น้อง โอ้ย
ขอใหม่นะครับ
หนูหนูรุ่นรุ่นเดียวกันพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตผ่านนี่เก็บกันครับโอ้ยวันนี้ หาอีกสอง โอ้ย ผมก็ไปอยู่ที่เก้าแต้มครับ เก้าแต้มผ่านนี้ไปสิบห้า แล้วก็เว้นไปหาแต้มครับอ่ะ อยากขออยากเก็บกันครับ เฮ้ย พี่น้อง งามครับ
โอ้ยครับพานนี้ยิงนะครับเอามาหล่นใส่กันนะครับอืม
ตัวหนึ่งบนนี้
เขาไม่อีกนะครับเมื่อกี้บ่ได้ยิงนะครับ
ซ้ำ
อ๋อพี่น้อง โอ้ยปุ่มบักโลครับร่วมกันนี่มีสองโลครึ่งขึ้นแท้ละพี่น้อง มึงอยู่แล้วเอ้ย ผ่าฝีมือผ่านนี่อ๋อพี่น้องมาพี่น้องมาเมืองครับ ต้องได้เสริมได้เสริมนะครับมาเสริมทับอีซีนะครับ ไปสามสิบพอดีโอ้ยพี่น้องเมืองเมืองเมือง สามสิบสองบ่ อ๋อสามสิบสองบ่นี่ เออแมนอยู่เนาะที่แรกยี่สิบหกอันนี้ยี่สิบแปด นี่ไม่ได้อยู่สามสิบสองพี่น้องโอ้ย ปลาปลาปลาพี่น้อง ไก่หอยพงที่ถ่ายนะครับปลา
ปวดหัวแห้งเด้สิลกขนจังไดเนาะยิงมาแล้วตอนยิงก็ม่วนอยู่นั่นแหล้วตอนลกขนนั่นติ